เจ้าของร้านเสริมสวยจังหวัดนครปฐมนะครับก็ได้ถูกคนร้ายฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเบื้องต้นตำรวจก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของคนสนิท ตำรวจภูธรเมืองนครปฐมและแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมได้เข้าตรวจสอบภายในร้านเสริมสวยมนถนนยิงเป้าตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองหลังเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธมีดแทงนางพัทยาโกศลดำรงทรัพย์อายุ 29 ปีเจ้าของร้านบริเวณโหนกแก้มขวาราวนมซ้ายข้อมือขวาแพทย์คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 8 ชั่วโมงและภายในร้านยังถูกรื้อค้นสิ่งของกระจัดกระจายนางสาวสิรินพรโกศลดำรงทรัพย์อายุ 27 ปีซึ่งเป็นน้องสาวของผู้ตายให้การว่าหลังจากแยกทางกับสามีผู้ตายก็ได้พักอาศัยอยู่กับบุตรชาย2คนและชอบเล่นไฮไฟจนกระทั่งรู้จักกับนายคณัฐพัฒน์บุญเกิดอายุ 28 ปีจึงได้ชักชวนมาอยู่ด้วยกันได้ประมาณ 2 เดือนเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ตนได้โทรศัพท์หาผู้ตายแต่นายคณัฐพัฒน์นั้นเป็นผู้รับสายโดยบอกว่าผู้ตายลืมโทรศัพท์ทิ้งไว้เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นนายคณัฐพัฒน์ซึ่งขณะนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวมาสอบสวนติดตามข่าวครั้งต่อไปในข่าวเที่ยงคืนนะครับในเวลา 24 นาฬิกาสวัสดีครับ